ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับ วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family ก็พาเพื่อนๆ ทุกคนมาอยู่ที่ทุ่งนาหนองคำนะครับ บ้านหนองเดิ่น เมืองอัสสะพร แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาวนะครับ มาดูวิถีชีวิตน้องในวันหยุดทำอะไรบ้างนะครับ ช่วยพ่อแม่ทำงาน สบายดี
สบายดี
นี่ทุ่งนาหนองคำนะครับ หลังพามาติดตามเบิ่งเพิ่นนี่เฮ็ดเวียกอีหยังซอยพ่อซอยแม่แน่ มื้อนี้เฮ็ดหยังแน่นี่
ผูกงัวผูกควาย เกือเป็ด เกือไก่ เกือหมู
โอ้ คือได้เฮ็ดผู้เดียวบ่ อ้ายน้องไปไสเบิดนี่
น้องมานำ มื้อนี้น้องไปปั่นข้าว
โอ้ น้องไปปั่นข้าว สาวคำเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดผู้เดียว อยู่ไสล่ะงัวควาย
อยู่พุ้น
โอ้ อยู่ไกลๆ พุ้นตัวนี้
มาอยู่ข้างล่าง
มาผู้เดียวบ่ย้านบ่
บ่เคยมาผู้เดียว
บ่ โอ้ ปกติน้องมานำ ว่ามื้อนี้ก็เลยชวนหมู่มานำ นี่เด้หมู่เพิ่น สบายดี
สบายดี
โอ้ย น้องอนงคนน่ารักเด้ครับนี่ มาซอยเพิ่นผูกงัวบ่มื้อนี้
มาซอย
โอ้ เพิ่นแล่นไปหยังแล้วนะ
แล่นไปนำสอง
มันคือมีหมาน้อยหลายแท้
เออ เราให้
โอ้ มันแต่ออก หดผักนำบ่ ไล่ไก่
บ่ฮู้อะ
สาวผู้ไทเพิ่นขยันเด้ครับ พู้น ทุ่งนาเพิ่น มีคนนอนนำบ่นี่ โอ้ พู้นน่ะเนาะ อีหยังคอกหยังนี่
คอกไก่เหรอ
แสดงว่าไอ้ค่ำเติบอยู่แล้วจั่งจะแล้วนี่เนาะ
มาผู้เดียวก็มา ก็เลยมาเป็นหมู่เจ้าอนง
อีหยังล่ะนี่
เอาไปเถอะที่
ผักผู้ใด ฮะ
มาเดียวสี่คนสิเฮานะ
บ่ โอ้ เอาไปเก็บไปกินบ่ ไปขายบ่
ไว้กิน
บ่ได้หดบ่ มื้อนี้หดบ่มื้อนี้ โอ้ ขยันเนาะ สาวคำ
สวนนก
สวนนกบ่เอาจะเห็นไก่
โอ้ ทุ่งนาเพิ่นนี่บ่ มีจักควายจักโตแล้วนี่ หึ ผู้เจ้าของมีจักโต <laughs> อีหยังคือขนแตกนี่ ฮะ มันมานอนอยู่นี่บ่ มันกินอาหารบ่ กินอาหารบ่นี่
แม่เราเห็นอีกแล้ว
ปลาไว้ เลี้ยงห่านนำ เลี้ยงเอาไข่บ่
เลี้ยง 3-4 ปีได้จะสามสองตัว
โอ้ มันบ่ไล่คนบ่
รถอีแม่
คือว่าเพิ่นไปนั่น มีผักหยังแน่นอนนี่ สาวคำ
ผักกาดหอม ผักบัวหอมเนาะ
เอาไปขายอยู่บ่ ไปกินนี่บ่
ปลูกกิน
ปลูกกิน
เอามากินแล้วเหรอเมื่อเช้านี่ มื้อหน้ามาลาบเป็ดเฮิรนเจ้ากินนะจ๊ะ กินอยู่หน้า ผักหลายก็แล้วนี่ จะทำว่าผักหลาย ไม่ได้ปลูกไว้ให้เจ้าได้หรอ
หดมื้อละจักรอบ เช้าแลงบ่ ตอนเช้าไผหด
บางทีก็แม่ ไปเอาหื้นก็แม่
สาวคำเพิ่นจะพาไปเบิ่งแม่เพิ่นตึกสะดุ้งบ่สาวคำ โอ้ หนองปลาเพิ่นครับ ปล่อยปลาอยู่บ่ ปล่อยปลาอยู่บ่ พู้นน่ะ โอ้ย หากินเก่งครับ พู้นน่ะ บรรยากาศ โอ้ย ธรรมชาติอีหลีครับนี่ หายาก พู้นน่ะ บรรยากาศ ทุ่งนาสาวผู้ไทสาวคำนะครับ เอา โอ้ เอา บาดนี้ สาวอนง อนง อนงตัวน้อยรอดง่ายอยู่ดอก เฮาที่บ้าน มีไฟนำบ่นี่
มี
วาย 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 รอดบ่เนาะ
น้ำเดียวต้องไปโรงหมอนะ
โอ้ มื้อนี้มาติดตาม มาติดตามสาวผู้ไทอีหลีครับ ถึงไอ้สาวอนงสาวคำ โอ้ เป็นหากินง่ายเนาะนี่บ่ต้องไปตลาดยากเลยตัวนี้เนาะ
อ๋อไปเอาเลย
หนองกับหนองเจ้าของบ่ โอ้ ปาด เพิ่น มาหน้าข้าวเดียว ได้แนวกินแล้วเพิ่น บ่ต้องซื้อจักบาทเลย โอ้ย เป็ดก็มีบ่ เอาหมันบ่บาดนี้ โอ้ เอาไปเฮ็ดหยังล่ะนี่ ป่นบ่
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
นี่รีบได้
ป่าน้อย เบิ่งเรื่องน้องสิย่าง
ได้อยู่บ่ ได้พอแกงอยู่บ่
ได้น้อยหนึ่ง
โอ้ หากินง่ายตัวนี้เนาะ อยู่นี่ อยากได้กินปลาก็ไปย่อข้าวเดียวก็ได้กินแล้วเด้ครับเพิ่น มื้อใดล่ะจะปั่นนี่ ข้าวเจ้าของ โอ้ ปั่นของเจ้าของไว้ทีหลัง โอ้ ข้าวเพิ่นก็บ่ทันได้ปั่นนะครับนี่ เพิ่นไปหารับจ้างปั่นให้ผู้อื่นซะก่อน หาเงินซะก่อนเพิ่นว่า โอ้ อันโน้มาซอยผูกงัวผูกควายซอย เมื่อยอยู่บ่น้อง
เมื่อย บ่เคยผูกงัวผูกควายหลายส่ำนี้เลย
บ่ ของเจ้าของก็มีโตสองโตเด้
มีห้าโต แต่ว่าผูกแต่สองโตนะ
เอ้า
ลูกมัน
อันนี้ของเพิ่นหลายคักเนาะ
หลาย
ป๊าด เพิ่นขยันคัก
เผื่อเป็ดเผื่อไก่
มันยังเหลืออีกบ่ ขยัน ขยัน พู้นน่ะ แล้วงัวแล้วก็มีควายอีก ป๊าด หลายคัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ป๊าด
ไหนแล้วแม่ แล้ว
เหลือเกือเป็ดเกือไก่อีก ป๊าด ดึงแม่มันมา มันก็มา
ໂງ່ນີ້ແມ່ ເປັນຕາຢ້ານ. ທີ່เรารักเมื่อกี้เนี่ย นะ พูดเลย
ปาดครับ ทั้งเป็ดทั้งไก่บาดนี้ ฮู้แล้วบาดนี้ บ่าวฮวด ถ้าอยากกินลาบเป็ดเนี่ยบ่ยากตัวนี้นะ โอ้นะ ปาด โอ้ มีหยังล่ะอยู่นี่ มีหยัง ไก่บ่ ไก่ ไก่ตีบ่นี่ ไก่ก็หลาย ขายอยู่บ่ล่ะนี่
ขายอยู่
ฮะ ตัวละเท่าใด
บ่ฮู้
โอ้ เดี๋ยวมื้อใดอยากกินต้มไก่มาพี้แหละซั่นนี่เนาะ โอ้ หลายคัก คือขยันคักแท้บ้านนี้
อย่าให้น้องเป็ดย่านนะ
บ้านสาวภูไทนี่ ซ้ำนี่ตัวละเท่าใดนี่ ฮะ มีแต่แม่บ่ขาย
มีแต่แม่ เป็ดก็บ่ขาย บ่ได้ขาย
โอ้
แม่เฒ่า เรียกต้มไก่เลยแม่เฒ่า แม่เฒ่าเฮ็ดหยังอยู่นี่แม่ย่า
พู้นน่ะ บรรยากาศธรรมชาติดีๆ ครับ อยู่นำ พู้นน่ะ เพิ่นมีทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งห่าน โอ้ ยังหยังบาดนี่ เหลือหยังอีก พู้นนะ อันนี้มองยังละเลี้ยงยังนี่
เกาะมา มาน้อย
เหลือแต่แบ่บ่มีเนาะ แบ่บ่เลี้ยงเนาะอยู่นี่เนาะ
ขายมื้อแล้วมันเฮาสวนมัน
เอา สำหรับคลิปมาเยี่ยมหน้าสาวคำก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ